สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกับคนสวยเลยจ้าสองพศเพื่อนซีจ้าพี่น้องจ้า
จ้า
มื้อนี้พาพี่น้องมากินเห็นไหมนี่ อาหารอีสานบ้านเฮาจ้าพี่น้องจ้า อูเพียจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งแน่ เบิ่ง มันโอ้ยไอออกห่วยห่วยอยู่ ของอีสานที่หากินยากจ้าพี่น้องจ้า ของแซ่บสารคามจ้าพี่น้องจ้าต้มแซ่บลาบ
กล้องเขาน้อยค่ะแม่กล้องหนึ่งจ้า คิดให้มันเบิดได้อจ้าคุณถูก
ต้มอ่อมลาบจ้ะพี่น้องจ้าของแซ่บสารคามนะจ๊ะ
อูเพียจ้าอูเพีย
โดยเฉพาะกระเทยจ้ะแม่จ๋า ดู สูดน้ำก่อน
อ่ะ กินเลยแล้วเอาร้านไปเลี้ยงวัด
แซ่บปะครับพี่น้อง ผักว่าไม่อย่างไรจ้ะพี่น้องจ้ะผักอีเลือดด้วยจ้ะแล้วก็ ใบสลัดมาแต่งของชอบกระเทยจ้ะพี่น้องจ้ะนี่เห็นบอไปหลายเยี่ยมมากจ้ะพี่น้องจ้ะเด็กไงหนึ่งเลย <laughs> แก้วเอาเจาะด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะบ่ได้ยกให้เบิ่งดอก
ไปล่าเหยื่อ
มาเด้อจ้ะมาเด้อ เบิ่ง
อันนี้บ่ได้เฮ็ดเอาแล้วจ้าซื้อมาแต่เชียงเนี่ย บ่ว่างก่อนเลยวะ
จำแก้ว ขมอำลำ กินเบิดบะบูป่ะนี่หลายครับ
ถ้วยเป็นไงก็ขอให้ได้บุ เด้อ ตัวเตี้ย
เห็นไหม มันก็เป็นแซนดี้เหมือนเดิมใช่ไหมจ๋า มันไม่ใช่แต่คอดิแซนดี้ <laughs> แซ่บขมอำลำอยู่ มาเด้อจ้าแม่ๆทุกคนทุกคนจ๋าเออไอทุกคน มากินน้ำกันนะจ๊ะผู้บ่าว
เฮ้ยเขา
มาเจ้า หาตอนก่อน นะ
คำเขาจะแย่ลงผ้าคำนั่นเหรอ
บอส
มันต้องใช้ในการยืด
มีทั้งน้ำ มีทั้งเนื้อ มีหอกกระแทนา คันแท้นาน้องคือไงแค่ดิเนี่ย ไงโผดไงผู้ ดูพี่น้องโอ้ แซ่บบ่แม่ปุ้ย
อืม โอ้ บ่ปากบ่คำเลย เพราะว่าอาหารถืกปาก โอ้ พ้อของใหญ่ดีตัวนี้ บ่มักกับกินของน้อย มักกับของใหญ่ๆจ้ะ เบิ่ง มันกิน ถ้วย
ปึ้ง หมู่บ้านเป็นยางตลาด เธอต้องเอาแล้วนะวิซซี่ว่าซั่น เกิดทีแล้วขายบักแตงเลยพี่น้อง <laughs> พอแล้วเป็นมาเบิ่งหลายนะจ๊ะ ว่าหนูชอบค่ะ มาแตงลูกใหญ่ๆนะจ๊ะ <laughs> กระเทยต้องชอบของใหญ่จ้ะพี่น้องจ๊ะ ของเล็กมันกินไม่อร่อยนะจ๊ะแม่จ๋า
ยังหูบ่
แซ่บ ของแซ่บของสารคาม
บ้านใดก็แซ่บจ้ะ อูเพลี้ย กินลงไป
ยกซดได้ไหมยี่ปุ้ยอะ ตำนาน ยกซดมันเลย มันอรรถรสดี
ขยันใส่หลุดมือ จำคำเลยแก้วเอา
เบิ่ง ผักกะหลายเว้ย ถั่วพู ตัวบ่แม่นใช่ถั่วพู ผักอีเลิศ
คุณเลิศ ว้าว นั่นเลย
แซ่บ
เอาก็ขึ้นมาจ้ำแจ่วดิจ้ะ แจ่วก็แซ่บ จะไปหา
เจ้าของคนนั้นน่ะ
เออ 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 มันหวานหยวกปากกันเลย ว้าว คือจะมาถ้วยนี่เป็นขัน
ชื่นใจจ้ะพี่น้องจ้ะ
เป่าสลองหมดเลย ไปจะกินตอน ว่าซั่นเด้
สาน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ น้าอีน้องเต็มเกลือเลยมื้อนี้น้ำ หงอยู่เปิ้งเปิ้งอยู่ <laughs> ดูจังไหนมันก็บ่เบิดจ้ะพี่น้องจ้ะ มันเยอะ
ก็เต็งไปดีแหละ ไม่หยัง
แซ่บ เห็นอายมันบ่ฮ้อนๆอยู่เลย ตอนมัน เดี๋ยวออกมาทางนอกก่อน ป๊าด ตอนนี้ไหม
ยัง
ใหญ่บ่ครับ จิ้มแจ่ว ขมอำลำ
เขามากินแบบขอโทษเลย
เจริญอาหารเขาก็จะมือ
กินของมันหมดละกว้าง อย่างไรก็พี่น้อง พี่บีซีคนสวย
ขาลูกชุบนะ
มันเลย เอาหน่อย เอาจักดอกก่อน
แซ่บ
เอา ขอไหม เอาคำนั้นเนี่ยเข้าปากผมบ่
ไม่บ่แม่นคือบ่ได้ซื้อดอก
แม่นหมดตัว
อยากกินของแซ่บนะจ๊ะ ตีตั๋วมาตอนนี้แหละจ้ะ อยู่ที่มหาสารคาม สารคามไม่ไกลเกินใจนะจ๊ะแม่จ๋า สารคามแค่ปากซอยจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าอยากมาเด้อจ้ะ รีบมานะจ๊ะ หมดก่อนพอดีเดี๋ยวตีตั๋วฮอดนะ
<laughs> ร้อนแซ่บ
แซ่บ
กินผักกะแซ่บ กินหยังกะแซ่บ บ้านแลลงสางพี่น้องเอ้ย มันสิหนุ่มไปหนาได้ สิเฒ่าไปหนา แต่ว่ากินแซ่บแซ่บ
กินไปเลย อยากให้ฝากกินฝากกิน จักหน่อยเฒ่ามาบ่ได้กินแล้วจ้า กินบ่แซ่บ บ่ได้กินดอก กินบ่แซ่บ ตอนหนุ่มๆอยากกินหยังฝากกินฝากกิน แก่ไปแล้วไม่ได้กินนะจ๊ะ
อยากกินอยู่แต่มันกินยาก ยำก็บ่ขาด
แข้วบ่มี
แข้วมีอยู่มันเข้าแข้วโกน
แข้วว่อง
<laughs> บ่ว่องแล้ว
แซ่บคักแซ่บแน่
จ้ำแจ่วอยู่หรอก มันคำเขา เออ จ้ำแจ่วเลยแล้ว จ้ำอีกเทื่อสอง
คำยังไงไปเลย เพราะว่าอยู่ในนี่มีพริกพอแล้ววะ
มันคำนี้คำตาเดียวกันค่ะ หม่ำแซ่บๆ บ่ได้กินไข่หลัง
แบบ ข้าวมาหันเนี่ย อรรถรสแฮง มีเทิงบักพริก มีเทิงตะไคร้ มีหอดกันแท้หน้า มีทุกอย่างจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บโพดโพ บักโมบักแตง บ่ได้แซ่บบักโมและบ่ได้แซ่บบักแตง แซ่บอูเพีย <laughs> แล้วเนาะ <laughs> เริ่มเลยดิบัดเนี่ย ครับ มันก็ข่อย ข่อยมันเต็งไว้ เจ้าอิ่มบ่แม่เปิด
บ่ บ่อิ่ม เพราะว่าเขาทันได้เบิดกล่องอยู่
โอ้ กินเบิดนี่เจ้าอืดยังมาขึ้นเลยอะ ยังมาขึ้นกินไหมจ้ะพี่น้องจ๋า อย่าไปซีเรียสเรื่องการอ้วน
โอ้ย
คันเขาสิฮักอืดปืดอืดปืดเขาก็ฮักดอก อ้วนอื้อยืออื้อยือเขาก็ฮักดอก
<laughs> บ่ฮักกันยังลงไปจ้ะ บ่ฮักมันสิฮักผู้ใด
ไม่จำเป็นต้องว่าสวยไม่สวยนะจ๊ะ ถ้าเขาจะชอบเขาต้องชอบที่จิตใจจ้ะแม่จ๋า
โอ้ ลูกสาวหล่าข่อยนะ ลูกสาวหล่าหน้าหลายบ่มัก เบิ่งคักๆ อ้ายค้านเฮ็ดนา แต่เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง คนเคยเฮ็ดเคยทำ สิค้านบ่ได้ดอก มันสิบ่ได้กินข้าว
มีข้าวเหนียวกับแซ่บ
เอาอีกบ่ ว่าปั่นแน่นคักแน่นแน่แต่ปั่นเขานี่ก็ได้
เอาไม่น่าแซ่บ รอมันจะว่ามันเหนียวเหนียวพุ่นนะ สมชื่อว่าข้าวเหนียวน่ะมันยังแซ่บ ผิดหวังยังกินข้าวแซ่บ สิทุกข์เรื่องใด สิเศร้าเรื่องใด ส่วนตัวหนูแล้ว หนูก็กินข้าวแซ่บเหมือนเดิมจ้ะแม่นจ้ะ <laughs> กินบ่เทลงสางจ้ะพี่น้องจ้า เห็นบ่นี่มันจะสิหุ่นเซ็กซี่เซ็กซี่จังซี่ล่ะ เพราะว่ากินเยอะ <laughs> เฮากินจนว่าสิ เฮากินจนว่าเบิดแล้วแม่
แม่ประตูมันเปิด
สุดยอด อึกจะบวกกัน ก็จะจากแม่ๆทุกคนทุกคนไป เออ แซ่บอีหลีจ้า ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ้าที่กินไม่สุภาพ กินแบบนี้แหละมันอร่อยจริงๆจ้ะแม่จ๋า มันได้คำใหญ่ อรรถรสตาสดหมูกุ้งเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บอีหลี เข้ากับบรรยากาศที่แบบว่า โอ้ โรแมนติกมาก เอาคักเอาแน่จ้ะพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพนำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ล่ะ กับอีแม่ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะ พบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า